ก็สวัสดีครับพบกับผม ที เล็ก Channel ครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการอ่าเปิด beta ของตัว Dead by ครับทำยังไงไปดูกันดีกว่า อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้ค่าขนมได้นะครับ ขั้นตอนแรกครับ ให้ไปที่เอ่อตัว Steam ครับ เสร็จแล้วเอ่อให้กดไปที่คลังครับ เมื่อเรากดไปที่คลังใช่ไหมครับอ่าจะมีคำว่า Dead by Daylight ตรงนี้ครับ หรือให้ค้นหาตามชื่อตรงนี้ครับ เขียนคำว่า Dead by Daylight นะครับ เสร็จแล้วกดคลิกขวา ไปที่คุณสมบัติหรือว่า property นะครับ ไปที่ตัว beta ครับ เสร็จแล้วให้เห็นตรงนี้ไหมครับ มันมีคำว่าไม่มีครับ อ่ะ ถ้าต้องรอดูครับว่า beta มันจะมาเข้าตอนไหนครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจครับ ถ้ามันมีคำว่า beta เข้ามาปุ๊บใช่ไหมครับ กดตรงนี้ได้ครับ เสร็จแล้วมันจะมีให้ขึ้นครับตรงนี้ พอกดตรงนี้เสร็จปุ๊บปิดได้เลย แล้วก็มันจะมีให้ให้อัปเดตครับ อ่า โอเคครับ งั้นขอจบเพียงนี้ครับ แล้วก็กดเริ่มเกมได้ปกติครับ จะมีอัปเดตให้ขึ้นตรงนี้ครับว่าเล่นอ่ะ อ่า งั้นก็ไปต่อไปเลยครับ ผมจะมาสอนวิธีการซ่อมไฟล์ครับ วิธีซ่อมไฟล์ครับ อ่า ไปตรงนี้ครับ ไฟล์ที่ติดตั้งแล้ว อันนี้ครับ กดอันอันล่างครับ ระบบก็จะทำการซ่อมไฟล์ครับ อ่า โอเค งั้นขอผ่านตรงนี้ไปก่อนนะครับ ไปขั้นตอนต่อไปนะครับ ใครไม่ทันให้กลับไปย้อนดูได้นะครับ อ่า ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สามจะสอนเกี่ยวกับการเปิดตัวเก่าใน Directx เก่าครับ ของผมจะใช้เป็นตัว สิบเอ็ด นะครับ สำหรับจะไม่กินพวกการ์ดจอมากครับ สำหรับใครที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งอะไรก็คือกดเงี้ยปิดปุ๊บใช่ไหม มันก็จะปิดไปเลย ก็คือเป็น DirectX สิบสอง เป็นตัวเวอร์ชันล่าสุดสำหรับคนที่การ์ดจอแรงนะครับ ถ้าการ์ดจอแรงก็จะใช้เป็นตัว สิบสอง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตัว สิบเอ็ด จะเป็นตัวเก่าสำหรับคนที่การ์ดจอเบานะครับ คอมไม่ค่อยแรงมากก็ใช้ตัวนี้นะครับ ง่ายๆสั้นๆครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า จะติดตั้งยังไงครับ รอสักแป๊บหนึ่งให้มันโหลดครบหนึ่งร้อย เออก็คือตอนนี้ผมกำลังซ่อมไฟล์อยู่นะครับ สำหรับใครที่มีไฟล์ปัญหาอะไรเงี้ย ก็ซ่อมจากตรงนี้ได้เลย ส่วน beta จะอยู่ตรงนี้ครับ แน่ beta ขึ้นมาแล้วเห็นปะโอเค งั้นเดี๋ยวผมมาสอนที่ beta ต่อเลยครับ ในส่วนของ beta นะครับ ถ้าไม่ขึ้นแนะนำให้ลองซ่อมไฟล์ดูครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมมาสอนใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็คือวิธีการเปิดเบต้านะครับ คลิกขวาที่ตรงนี้ property คุณสมบัติ แล้วก็ไปที่เบต้าครับ แล้วก็ปรับตรงนี้ public test นะครับ เสร็จแล้วสำหรับใครที่ไม่ขึ้นไม่มีอย่างเงี้ย ให้ไปที่ไฟล์ติดตั้งแล้ว หรือว่าให้อัปเดตเกมครับ หรือว่าตรวจสอบไฟล์ตรงเนี้ย จะมีคำว่าตรวจสอบไฟล์ให้ย้อนดูได้นะครับ โอเค เมื่อเราทำการซ่อมไฟล์เสร็จแล้วใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวรอวันหนึ่งนะครับ รอให้มันโหลดเต็มมา อีกสี่เปอร์เซ็นต์ครับ โอเค วิธีการเปิดเบต้านะครับ ตรงนี้ Public Test อ่ะ มันจะขึ้นอัปเดตเห็นไหม เดี๋ยวรอให้มันโหลดครับ เสร็จแล้วก็เข้าเล่นตามได้ปกติเลยครับ เอ่อ เงื่อนไขบางทีมันในตัวเกม Dead by มันจะไม่เพิ่มแต้มเลือดให้นะครับ แต่บางทีมันไม่เซฟให้อะไรข้อมูลอะไรแบบ เฉพาะใน Public Test นะ มันจะให้ Aura Cell มาด้วยนะ ถ้าจะไม่ผิดนะ ไม่รู้รอบนี้ให้มาปะหมื่นหนึ่งแบบน่าจะมาหมื่น Aura Cell มั้งถ้าจะไม่ผิด โอเค งั้นก็รอโหลดสักครู่นะครับ เมื่อเราเสร็จแล้วใช่ไหมครับเรากดเข้าเล่นเกมได้ปกติเลยนะครับ ก็คือมันแบบตอนนี้อัปเดตเกม เราถ้าเราอยากกลับไปเล่นเซิร์ฟเก่าให้กดตรงนี้ปึ๊บไม่มีครับ กดคำว่าไม่มี มันก็จะเป็นตัวเก่า แต่แนะนำไปเล่นตัวเก่าดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวเก่ามันจะเซฟข้อมูลฐานข้อมูลให้ จะเซฟข้อมูลต่างๆให้ แต่ว่าตัว Public Test มันจะไม่เซฟข้อมูลให้ครับ ก็คือหลังจากนี้ถ้ามันอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ มันก็จะไม่อัปเดต ข้อมูลจะไม่อัปเดต โอเค งั้นขอจบคลิปที่ได้ในผม ขอบคุณครับ